รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่องสามแจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้แล้วมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานสงสัยจะยังไม่ชินเกมทำให้ผู้ท้าชิงพลาดคะแนนในข้อแรกไป วันนี้มาตามต่อว่าผู้ท้าชิงจะพลิกเกมขึ้นนำได้หรือไม่ หรือแชมป์จะได้เลือกกุญแจ วันนี้ห้ามพลาด
นักเรียนทั่วโลก อยากเรียนคณะอะไรมากกว่ากันระหว่าง วิทยาการคอมพิวเตอร์ เจอครับ สถาปัตยกรรมครับโอเคเอาแล้วตอนนี้อาศัยความเก่าเกมนะฮะอเมริลสโนพลอยและมินมินเรียกว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะทีเดียว เชื่อว่าสถาปัตย์ฮิตกว่าวิทยาการคอมพิวเตอร์นี่ทั่วโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
ทำไมมั่นใจอย่างนั้นฮะ
เพราะว่าเหมือนสถาปัตยกรรมใช้กันทั่วโลกอะค่ะแบบว่า
เอาล่ะ
ตึกสร้างอะไรอย่างงี้ค่ะ คิดว่า
และ
คนชอบ
นี่เป็น คำ
ถูกถูก
ผิดครับผิดครับวิทยาการคอมครับวิทยาการคอม
ตอบ ที่ทำไม ที่ทำไม มันทำไม
คอมใช้ทั่วโลกครับ
มันทำไม มัน มันผิดนะโอ้ โอนแต้มให้กับเพชรและน็อตดี้ทันทีนะฮะวิทยาการคอมพิวเตอร์ฮิตกว่านะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อเลยนะครับ ระหว่าง สถาปัตยกรรมเจอกับ
ไม่ได้หมายถึงว่าเรียน
บริหารธุรกิจครับเอาละตอนนี้เพชรกับน็อตดี้ได้ตอบก่อนนะฮะ เอาละครับบริหารธุรกิจครับมันเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ยังไงเพชร
ถูกแน่นอนครับถูกครับถูกถูกครับ
น็อตดี้ มันทำไม มัน
ถูก
ยังไงเพชรน็อตดี้มัน
ถูกครับถูกครับ
มัน
ถูกครับ
ถูกต้องครับผมเอาแล้วโอ้โหในข้อที่สองนะฮะหนุ่มวิศวะมาแรงนะครับได้สองแต้มแล้วนะฮะเพชรน็อตดี้ ถ้าคุณได้อีกหนึ่งแต้มคุณตีเสมอในข้อสองทันที
อ้าวไม่ใช่แชมป์ครับ
ยังยังฮะยังฮะ
ยังใจเย็นรีบเหรอ
แต่คุณแพ้ไม่ได้เพราะว่าสาวๆก็ขึ้นนำก่อนแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าตีเสมอได้ถือว่าดีนะฮะ
ครับผม ครับผม
เราไปกันต่อเลยนะครับคณะที่นักเรียนทั่วโลกอยากเรียนครับ บริหารธุรกิจครับเจอกับ เภสัชครับเอาแล้วตอนนี้หนุ่มวิศวะเริ่มเครื่องติดฮะ โอ้โห ตอบมาแล้วว่าบริหารธุรกิจถ้าเทียบกับเภสัชศาสตร์ มั่นใจว่าบริหารธุรกิจมากกว่านะเพชรนัดดี้
ครับผม
ชัวร์นะฮะ
ครับ
ผิดโอนแต้มมาเลยนะฮะ
จัดไปครับเอาไปเลยครับ
ตอบถูกเนี่ยคุณได้คะแนนข้อสองเลยนะฮะ
แน่นอนครับ
โอเคบริหารธุรกิจมันเป็น
ถูกครับถูกครับ
คำตอบ
ถูกครับ
ที่ทำไม
ถูกครับ
ยังไง
ถูกครับถูกครับถูกแน่นอนครับ
เพชรอันนี้มันทำไม มันมันถูกต้องครับผมโอ้โห แม่ในข้อสองนี้นะฮะเพชรกับน็อตดี้นี่สวยงามมากสามแต้มติดเลยนะฮะตีเสมอมาหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
เอาถามหรือไม่ถามดี
โอ้โห เอายังยังใจเย็นใจเย็นโอ้โหจะเลือกรถแล้ว
เชื่อว่าช่วงเวลาที่เลือกคณะเรียนต่อในรั้วมหาวิทยาลัย น่าจะเป็นจุดที่ตื่นเต้นมากๆของใครหลายๆคน เพราะจะได้เรียนในสายที่ตัวเองสนใจ ล่าสุด คิว เอส World University Rankings ได้เปิดเผยผลสำรวจถึงคณะยอดฮิต ที่นักเรียนทั่วโลกอยากเข้าไปเรียนต่อ ทำให้เราทราบว่า สายที่คนอยากเรียนต่อมากที่สุดคือวิศวกรรมและเทคโนโลยี เรียกว่าฮิตทั้งไทยและทั่วโลกเลยทีเดียว ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะเนื้องานของวิศวกรนั้นเป็นงานที่ท้าทาย ต้องรู้จักแก้ปัญหา และบางคนเชื่อว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีรายได้ดีอีกด้วยค่ะ อันดับต่อมากับคณะที่เหมาะกับยุคนี้มากๆ อย่างวิทยาการคอมพิวเตอร์ ที่เรียนเกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าทฤษฎีการคำนวณสำหรับคอมพิวเตอร์ และทฤษฎีการประมวลผลสารสนเทศ ทั้งด้านซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ และเครือข่าย เท่สุดๆไปเลยเลยค่ะ ต่อด้วยคณะสำหรับคนที่อยากเป็นผู้บริหารอย่างคณะบริหารธุรกิจ ที่เรียนทุกอย่างเกี่ยวกับการทำธุรกิจ ทั้งเรื่องบัญชี การลงทุน การทำการตลาด การจัดการบริษัท การบริหารจัดการบุคลากร โอ้โห น่าสนใจจริงๆค่ะ ไปต่อกับคณะสำหรับคนที่มีความละเอียดรอบคอบสูงอย่างเภสัชศาสตร์ ที่ต้องศึกษาเกี่ยวกับยา ยังเป็นอาชีพที่ต้องการสูงของตลาดโลก อื้อหือ แค่นึกถึงสูตรเคมี โบโบก็มึนหัวแล้วล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยคณะที่ศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายอย่างนิติศาสตร์ ที่ศึกษาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ ความประพฤติของบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคม โดยมีการกำหนดออกมาเป็นกฎหมาย เพื่อทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและมีระเบียบนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยคณะสำหรับคนที่รักการคิดออกแบบอย่างสถาปัตยกรรม ที่มีหลายแขนง ทั้งออกแบบสิ่งก่อสร้าง ออกแบบภายใน ออกแบบสวนภายนอก รวมทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เลือกได้ตามใจชอบค่ะ
สองสาวไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะอเมริลนั่นก็คือสโนพลอยกับมินมินแล้วก็สองหนุ่มวิศวะจากทางบ้านนะฮะเพชรกับน็อตดี้ตอนนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
อ๋อ
ข้อนี้สำคัญกับคุณทั้งสองคนนะฮะใครชนะเป็นแชมป์ทันที ถ้าคุณแพ้ โอนตำแหน่งให้กับน็อตดี้และเพชรกุญแจนี่โยนทิ้งเลยนะฮะตั้งใจให้ดีคำถามข้อสุดท้ายครับข้อที่สามครับ หกตัวเลือกมา และตอนนี้สโนพลอยกับ มินมินจะได้สลับคู่แรกครับ
ค่ะ เลขสามเลขสี่ค่ะ
สามกับสี่สลับกัน เอาละเพชรกับน็อตดี้เอาไงครับ
สี่กับสามครับ
สี่กับสามเอาแล้วแทงสวนเลยนะฮะข้อสุดท้ายแทงสวนกวนเลยนะฮะ ข้อสุดท้ายแล้วนะฮะทั้งสองทีมต้องการแต้มนี้เพื่อเป็นผู้ชนะนะครับ โดยเฉพาะสโนพลอยและมินมิน กุญแจดอกนี้อย่าให้เสียเปล่าคุณแพ้โยนทิ้งเลยนะฮะ คำถามข้อสุดท้ายแนวทางเป็นไงโบโบเอาล่ะปกติพวกเราเวลาเราตื่นเช้าๆมาเราจะเข้าไปดูเว็บไซต์ข่าวก่อนเพื่อเช็คข่าวว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองมั่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับความนิยมของเว็บข่าวในบ้านเรา คำถามมาโบโบ
ไม่เคยจะดูข่าว
ไม่เคย
ไม่รู้
คนไทย
สักอย่าง
นิยมอ่านข่าวจากเว็บใดมากกว่ากัน อ่าไม่รู้ว่าสองสาวเนี่ยติดตามข่าวสารหรือเปล่านะฮะ
ซุย
หนุ่มๆไม่รู้เหมือนกันว่าชอบเว็บไหนนี่คือสถิติ จากสองปีที่ผ่านมานะฮะเก็บรวบรวมสองปีที่ผ่านมา ระหว่าง มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เจอครับ เอาละฮะโอ้โห เมเนเจอร์ออนไลน์ฮะ เอาละสองสาวสโนพลอยมินมินตอบก่อนเลยว่า
ตีซะแรงเลยครับ
เมเนเจอร์ออนไลน์ ดอท คอม มั่นใจนะฮะ
มันมั่นใจค่ะมั่นใจ
มั่นใจนะฮะ พอนั้นถ้าใช่นะฮะขึ้นนำก่อนหนึ่งแต้มนะฮะเมเนเจอร์ออนไลน์เป็นคำตอบที่
ผิดครับผิดครับ
มัน
ผิดครับผิดครับ
เป็น คำตอบที่
ผิดครับ ต้องมติชนดิครับ
ที่ พูดมาว่า
ครับ ผิดครับผิดครับ
มัน
ผิดครับ
มันมันถูกต้องครับผมโอเค
ผิดครับ
เอาแล้ว โอ้ยเอาสาวๆสะใจ
สุดยอด
ข้อนี้สำคัญและมีความหมายสำหรับทั้งสองทีมนะฮะเราไปกันต่อครับและระหว่าง Manager ออนไลน์ เจอกับ โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม ครับเอาละตอนนี้
สวัสดี
สโนพลอยมินมินก็ยังยืนยัน Manager ออนไลน์ฮิตกว่า โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม ผิดโอนแต้มเลยนะฮะถูกขึ้นมาเป็นสองแต้มเลยนะฮะถือว่ากดดันฝั่งสองหนุ่มวิศวะเลยนะฮะ
แต้มขึ้นมายังครับ
ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นฮะรออีกแป๊บหนึ่งเลยฮะมา Manager ออนไลน์มัน
ถูก
เป็น
ถูกต้อง
คำตอบ
ผิดครับ
ที่
ผิดครับ
ทำไม
ผิดครับ ผิดครับ
มัน มัน ถูกต้องครับผม โอ้โห
แต้มหายไปไหนวะ
Manager ออนไลน์ฮิตกับ โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม นะฮะ
แต้มหายไปไหนวะเนี่ย อะไรครับตอนนี้
คุณต้องการอีกแต้มเดียวสองนะฮะ
เท่าไหร่แล้วคะเท่าไหร่แล้ว
ผมอยากได้รถนะเนี่ย
อุ้ยอีกแต้มเดียวเอง
ตอบถูกป้องกันแชมป์สองสมัยได้ทันที
ทำไงดีอะ
เพชรน็อตดี้ปล่อยให้เธอตอบถูกอีกไม่ได้คุณกลับบ้านเลยนะฮะ ตั้งใจให้ดี
โอ้ย
ผมอยากขับรถกลับบ้านครับ
คนไทยนิยมอ่านข่าวจากเว็บใดมากกว่ากันนะฮะนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายเลยหรือเปล่าหรือจะยืดเยื้อนะฮะ โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม เจอกับ ข่าวสด เอาละฮะข่าวสด ดอท ซีโอดอททีเอช
สอดถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว
ตอนนี้สองหนุ่มวิศวะเพชรกับน็อตดี้ได้ตอบก่อนแล้วเลือก Post Today
อืม
มั่นใจนะฮะ
ไม่ครับ
ถ้าคุณตอบถูกคุณตีเสมอขึ้นมาได้นะฮะตามมาได้แต่ถ้าตอบผิดโอนแต้มเธอได้
ครับครับผม
สามศูนย์ นะฮะชนะข้อสามเลยนะฮะ
ครับผม
โบโบครับช่วยให้ถูกหน่อยครับ
โอเค เอามาแอบคุยกับโบโบโอเคและ Post Today มัน
ผิด
ถูกครับ
เป็น
ถูกครับ
ผิดผิดผิด
คำ
ถูกครับ
ตอบ
ผิด
ที่ทำไมเพชร
ถูกครับ ถูกครับ
ผิด
น็อตดี้
ผิด
ถูกครับ
มัน
ผิด
ถูกครับ
มันผิดนะ ข่าวสด
เฮ้ยเรามาแป๊บเดียวเองนะแปลกเลยวะ
ฮิตกว่านะฮะ เพราะนั้นสโนว์พลอยมินมินป้องกันแชมป์สองสมัยสำเร็จนะครับ โอ้โห
เมื่อก่อนเราอาจเสพข่าวจากหนังสือพิมพ์หรือการรับชมผ่านทางทีวี แต่ถ้าเป็นยุคนี้เว็บไซต์ข่าวก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทั้งสะดวกและรวดเร็ว อัปเดตข่าวสารได้ทันใจ อย่างบ้านเราก็มีหลากหลายเว็บไซต์ให้ได้เลือกชมค่ะ เว็บไซต์ที่มาแรงอันดับหนึ่งตลอด สอง ปีที่ผ่านมาคือเว็บไซต์ข่าวหัวสีเขียวอย่าง ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่อัปเดตรวดเร็ว แถมยังมี Facebook และ Twitter ให้เราได้ติดตามกันอีกด้วย อันดับถัดมาคือข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่นำเสนอเนื้อหาหลากหลายประเภท โดยเน้นข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศหรือข่าวต่างประเทศ ข่าวเศรษฐกิจ บันเทิง กีฬาและการเมืองค่ะ ไปต่อกับเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม หรือผู้จัดการออนไลน์ที่นำเสนอข่าวครอบคลุมทุกเนื้อหา แถมผู้อ่านยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดข่าวสารหนังสือพิมพ์ฉบับดิจิทัลมาอ่านได้อีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์ข่าวที่ได้รับความนิยมมากๆอย่าง มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ของสื่อหนังสือพิมพ์ที่แม้จะไม่มีช่องทีวีเป็นของตัวเอง แต่ยังคงมีฐานแฟนๆ มาตามอ่านข่าวสารอย่างมากมายค่ะ ต่อด้วยเว็บไซต์ข่าวที่เพิ่งมีการปิดตัวหนังสือพิมพ์ไปเมื่อปีที่แล้วอย่าง โพสต์ทูเดย์ ดอท คอม เหลือไว้เพียงช่องทางออนไลน์เพียงเท่านั้น ซึ่งการนำเสนอข่าวของเว็บไซต์นี้ก็จะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ความบันเทิง และอื่นๆทั่วไป และยังคงได้รับความนิยมในหมู่มากอยู่เช่นกัน ปิดท้ายด้วยเว็บสีชมพูอย่าง เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ข่าวที่ครบเครื่องไปด้วยข่าวสาร บทความ และวาไรตี้ นำเสนออย่างรวดเร็ว ฉับไว และเข้าใจง่าย ทำให้มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมาก และเลือกที่จะอัปเดตข่าวสารจากเว็บไซต์นี้ค่ะ
สองสาวสโนว์พลอยมินมินป้องกันแชมป์ได้นะครับ บัตรคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที
ขอบคุณค่ะ
ไปที่สองแล้วนะฮะอ่ะหนุ่มๆเดี๋ยวเขาจะไปเลือกกุญแจกันอีกดอกหนึ่ง
ครับ
นะฮะ สองหนุ่มวิศวะส่งความปรารถนาดีกับสาวๆหน่อยครับเพลานอตดี้อวยพรเธอหน่อยฮะ
ก็ อยากได้คันไหนครับอยากได้คันไหน
และคันนี้
จะซื้อให้เหรอคะ
เปล่าครับถามไม่เฉย
อยากได้คะแนนขอให้โชคดี
ครับ ก็
อ่ะ
ก็ดูไปครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อที่ช็อป
โอเค
ดูราคาไว้ครับดูราคาไว้
ขอบคุณเพชรกับน็อตดี้ที่มาร่วมสนุกนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้โหนั่นก็หมายความว่านะฮะออโต้บอทหุ่นยนต์ถูพื้นนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเป็นของคุณผู้ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถที่ดูสดๆตอนนี้ทันทีเลยนะฮะและแน่นอนครับสาวๆกุญแจดอกที่สองรอคุณอยู่ครับ เอาละเราจะมาดูซิ ว่ามีอะไรให้ตัดสินใจบ้างนะครับห้าตำแหน่งดังต่อไปนี้เริ่มต้นจาก Tesco Lotus น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนน้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์
อ่าขอเลือกเครื่องปรับอากาศไดกินค่ะ
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์จะมีกุญแจดอกที่หนึ่งและกุญแจดอกที่สองครับ อันไหนดี
ดอกที่สองค่ะ
กุญแจดอกที่สองครับ คุณมีกุญแจในมือสองดอกแล้วนะครับ กุญแจดอกแรกมาจากตำแหน่งน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนหมายเลขหนึ่งนะครับและกุญแจดอกที่สองมาจากเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์หมายเลขสอง ในทุกการป้องกันแชมป์สองสมัยนะครับคุณจะได้ลองสตาร์ทหนึ่งครั้งทีนี้คุณจะลองจากกุญแจเดิมหรือกุญแจดอกใหม่ดีครับ
ได้ขอไปยิงฉุบนะคะ
แป๊บนึงนะคะ
ครับ เอาละฮะสโนว์พลอย
เป็นกุญแจดอกที่สองของไดกินค่ะ
ไม่
เอาละครับสองสาวตัดสินใจแล้วนะฮะสโนว์พลอยมินมินเลือกกุญแจดอกล่าสุดเลย
ค่ะ
ดอกแรกเก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อนค่ะ
ก่อน
โอเคทำไมมั่นใจเลือกดอกล่าสุดเลยครับ
เพราะว่าอยู่ป้ายสุดท้ายที่สุดท้ายเลยค่ะ
อยู่ริม
ก็เลยอยาก
อ๋อป้ายสุดท้ายดอกสุดท้ายเลยอ่าแหม่เงื่อนไขน่าสนใจฮะเชิญที่มิตซูบิชิมิราจเลยครับเชิญครับ
ก่อน ใช่
เอาละครับ เป็นยังไงฮะบรรยากาศในรถยนต์มิตซูบิชิมิราจ
ว้าว
บรรยากาศดีมากเลยค่ะเหมาะกับการขับรถมากๆเลย
นั่ง กว้าง
โอ้โห ไม่แน่นะฮะคันนี้อาจจะเป็นของคุณนะฮะ
เอ้ ย
บอกคุณผู้ชมเลยนะว่าช่วงนี้เกมแจกรถนี่เราโอ้โหแจกกันอย่างสนุกสนานรถยนต์คันที่สามเพิ่งออกไปถ้านี่เป็นคันที่สี่จะฮามาก
โอ้ยฉันจะดีใจมาก
ถ้านี่เป็นคันที่สี่จะฮาเลย
ใช่ซึ่งมันใช่ค่ะ
ใช่เลยนะ
ๆใช่ค่ะ
มั่นใจนะฮะอ้าวมา
นี่คือคันที่สี่
โอเค เอากุญแจมาไว้ข้างตัวเลยนะฮะปรับเบาะเรียบร้อยนะฮะ เท้าเหยียบเบรกถึงนะฮะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคไม่เลื่อนเบาะหน่อยเลยนะฮะ
โอ้ยลื่นมาก
เอาล่ะทีนี้นะฮะเหยียบเบรกนะครับ
ค่ะ
และนิ้ว standby นะฮะรอผมนับนะฮะผมนับหนึ่ง สอง สามกดปุ่มนะฮะถ้าเครื่องยนต์ติดสตาร์ทชึ่ง มิตซูบิชิมิราจคันนี้เป็นของคุณทันที แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คุณก็ยังอยู่ในเกมนะฮะเพราะว่าโดยสิทธิ์ของแชมป์ทุกสองสมัยจะได้ทดลองสตาร์ทกันฟรีๆแบบนี้พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เอาละฮะเพราะนั้นนิ้วเตรียมเลยฮะ
แพ้ก็
นิ้วเตรียมเลยฮะผมนับถึงสามนะฮะ หนึ่ง สอง สตาร์ทฮะ โอ้โหตายแล้วตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชม โอ้โหเอาแล้ว เอามาสาวๆออกมาออกมาออกมาโอ้โหตายแล้วตายแล้ว มาแล้วฮะ โอ้ว้าว สาวๆฮะโอ้โหมามายืนตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้มาเชิญเชิญฮะ สโนว์พลอยมินมิน คุณคือผู้โชคดีคนล่าสุดนะฮะรถยนต์คันที่สี่นะฮะจากรายการเกมแจกรถมิตซูบิชิมิราจคันนี้มอบให้เลยครับ โอ้โห ว้าว โอ้โห ผู้ชม เพิ่งแจกคันที่สามไปเมื่อไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่คู่เมื่อกี้เองเป็นไงความรู้สึกตอนนี้สโนว์พลอยมินมิน
พูดไม่ถูกเลยอะใจเต้นแรงมาก
ดีใจมากๆตื้นตันมากๆค่ะ
โอ้โห
ดอกล่าสุดด้วย
ฮะมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงๆเพราะถ้าเกิดคุณสตาร์ทดอกแรกก็ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดคุณอาจจะป้องกันแชมป์ไม่ได้แล้วก็ต้องเสียกุญแจนี้ไป
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เอาแล้วแต่ตอนนี้ผมต้องแจ้งสิทธิ์ให้คุณทราบก่อนนะฮะว่าคุณยังอยู่ในเกมนะครับตอนนี้มิตซูบิชิมิราจคันนี้เป็นของคุณแน่นอนแต่คุณได้สิทธิ์ในการอัปเกรดครับขึ้นไปลุ้นรถในเลเวลที่สูงขึ้นนั่นก็คือ
ค่ะ
Mitsubishi Xpander Cross และ Mitsubishi Titan Athlete นะฮะ
ว้าว
ถ้าคุณจะเล่นต่อคุณมีสิทธิ์ลุ้นรถยนต์ในเลเวลที่สูงขึ้นแต่ถึงคุณทำไม่สำเร็จคันนี้ก็เป็นของคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้น คุณจะพอแค่นี้หรือคุณจะไปต่อเอายังไง
ถ้าเราแพ้เราก็ยังเป็นของเราใช่ไหมคะ
ถ้าคุณแพ้คุณก็ได้อยู่ดี
เล่นต่อค่ะ
เล่นต่อค่ะ
เล่นต่อเลยนะฮะโอ้โห ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนอกจาก
มาค่ะ
นอกจากความโลภนะ เพราะฉะนั้นสองสาวนะฮะสโนว์พลอยมินมินเธอลุยต่อเลยครับ โอ้โหแต่ที่แน่ๆตอนนี้อุ่นใจแล้วล่ะว่ามิตซูบิชิมิราจไว้กับคุณแล้วฮะ แหมความรู้สึกหลังจากนี้คงจะเป็นการแข่งกันอย่างคึกคะนองเลย
ใจยังเต้นอยู่เลยค่ะ
คิดไหมว่าวันนี้ออกจากบ้านจะโชคดีได้รถยนต์คันใหม่
จริงๆไม่ไม่คิดมาก่อนเลยค่ะว่า
พลอยคิดนะ
อ่ะ
พลอยคิด
อ๋อแต่สโนว์พลอยแอบคิดแต่มินมินไม่คิดมาก่อนเลย
ใช่หนูแบบเกินความเกินความคาดหวังมากๆเลย
ใช่ใช่แต่ว่าเกินความคาดหวัง
เอาละคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหนี่คือประวัติศาสตร์เลยนะฮะรถยนต์คันที่สี่ในรายการเกมแจกรถออกแล้วนะฮะต่อเนื่องจากรถยนต์คันที่สามเพราะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนี้เพราะนั้นเอาละฮะเราลุยกันต่อเลยครับ
หนูดีใจมากเลย เย้
โอ้น้องๆแสดงความยินดีด้วยครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่านาทีนี้ไม่มีอะไรที่จะหยุดสองสาวไอดอลเกิร์ลกรุ๊ป ไม่ว่าจะเป็นสโนว์พลอยกับมินมินจากวงอเมริวได้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ที่แน่ๆมิตซูบิชิมิราจอยู่ในมือคุณละและสองสาวก็คึกคะนอง ขอลุยต่อนะฮะ up level เพื่อจะลุ้นรถในคลาสที่สูงขึ้นนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross และ Mitsubishi Titan Athlete เอาละไม่แน่นะฮะคุณอาจจะได้รถในเวลที่สูงขึ้นแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดคุณป้องกันแชมป์สมัยที่สามนี่สำเร็จนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเราก็จะมอบให้อีกเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับคูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน สองพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที ตอนนี้เนี่ยได้ไปสองใบละ สี่พัน
ค่ะ
มิตซูบิชิมิราจนี่ประหยัดน้ำมันมาก สี่พัน นี่ก็โหวิ่งกันได้นานเลยนะฮะเอาล่ะตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาขวางทางพวกคุณสองคนได้นะฮะแต่การรักษาแชมป์แน่นอนยากกว่าการล่าตำแหน่งแชมป์เยอะเลยยิ่งเป็นสมัยที่สามด้วยนะฮะ เพราะนั้นผู้ท้าชิงคุณพร้อมแล้วครับเชิญเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าต้อนรับสองหนุ่มนะครับอูกับจุงนะฮะ
ครับผม
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รถยนต์คันที่สี่จากรายการเราไปและที่สำคัญก็คือว่ามิตซูบิชิมิราจคันนี้อย่าเดินเฉียวนะฮะมีเจ้าของแล้วฮะ ของเธอสองคนนะฮะ วันนี้คุณล้มแชมป์ได้สำเร็จนะครับ Deck Fun Glasses จะมอบแว่นตาแฟชั่นรุ่น D Series มูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอาล่ะ ป้องกันแชมป์ สมัยที่สามและเป็นเจ้าของรถยนต์และมีอะไรอยากจะบอกผู้ท้าชิงหน่อยไหมฮะ
วันนี้พวกเราอ่ะมากับดวงที่แท้จริงค่ะ
โอ้โห เถียงไม่ได้เถียงเขาไม่ได้ตรงนี้
ครับผม
อ่ะอูกับจุงมีอะไรอยากจะบอกสองสาวหน่อยไหมฮะ
น้องได้แล้วพี่ขอบ้างได้ไหมครับ
อ่า ขอพี่บ้าง
ขอพี่บ้างขอพี่บ้างแบ่งกันนะครับผม
น้องจะเอามาสองสามคันบ้าเปล่าเอาแบ่งพี่บ้าง โอเคเพราะนั้นทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะฮะผมจะเริ่มต้นข้อที่หนึ่งครับ มาเลยหกตัวเลือกมาเลยครับโบโบ และตอนนี้นะครับศักดิ์ศรีแชมป์เจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิมิราจจะได้เลือกก่อนเลยครับ
เลขห้าเลขหกค่ะ
ห้ากับหกสลับกันครับ อ่ะอูกับจุงครับ
สองกับเลขสี่ครับ
สองกับสี่สลับกันมา เอาล่ะเราจะมาดูแนวคำถามข้อแรกก่อนโบโบแนวคำถามข้อแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทีมใหม่คุณสโนพลอยและคุณมินมินได้รับรถยนต์คันที่สี่ของรายการไปและยังเลือกเล่นเกมต่ออีกด้วยแบบนี้มีสิทธิ์อัปเกรดรถแน่ๆตามต่อว่าพวกเขาจะทำได้ถึงเลเวลไหนแล้วผู้ท้าชิงทีมใหม่จะสู้ได้ไหมพรุ่งนี้ห้ามพลาด
GOBANANAS.